สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวัน พฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หัวข้อที่ผักกาดหอมให้เอาไว้คือลูกไม้คงหล่นไม่ไกลต้น เริ่มต้นอย่างนี้ครับ แม่ยังกับหนังขายยาเลยนะครับทักษิณ โผล่มานำเสนอลูกสาวตัวเองเป็นนายกอีกรอบหนึ่งคือฟังดูแล้วเหมือนยังเขินๆเนี่ยนะครับเป็นการพูดซ้ำๆ สนับสนุนอุ๊งอิ๊งเป็นนายกซึ่งมันก็คือการประกาศจองเก้าอี้ไว้ให้ลูกสาวนั่นแหละครับเพื่อไทย หน้าไหนใครเขาจะค้านนะครับนี่แหละครับ นี่คือวงจรการเมืองของตระกูลชินวัตรเขา เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยทักษิณไปพูดกับก๊วนแคร์ คิดเคลื่อนไทยเรื่องของลูกสาวว่าอย่างนี้ครับ ทักษิณบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยถึงขนาดเอาพวงมาลัยดาวเรืองมาคล้องคออุ๊งอิ๊งเขาเดินสำรวจลงพื้นที่กับผมตั้งแต่เด็ก เห็นผมอยู่กับชาวบ้านเห็นผมมีความสุขกับชาวบ้าน เขาเห็นแล้วก็เรียนรู้มาโดยตลอดผมว่าลูกไม้เนี่ยเขาหล่นไม่ไกลต้นหรอกครับแต่ผมคงไม่ฝันไปไกลขนาดนั้นนะครับนี่คือคำพูดทักษิณนะครับ ครับคำพูดทักษิณเนี่ยถ้าเกิดจะแปลความเป็นอย่างอื่นได้ยังไงล่ะครับนอกจากจะบอกกับคนในพรรคเพื่อไทยว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ต้องแย่งกัน มีไว้เพื่ออุ๊งอิ๊งเท่านั้นแหละครับซึ่งมันก็ชัดเจนครับ เพื่อไทยเป็นของทักษิณเพราะฉะนั้น จะสั่งจะจูงจมูกยังไงก็ได้ ในแง่พรรคการเมืองเนี่ยการคัดเลือกบุคคลขึ้นมาดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ยอย่างน้อยๆต้องผ่านการพิจารณาของกรรมการบริหารพรรคนะครับแต่ว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่ต้อง นายใหญ่สั่งแปลว่าต้องทำตาม ในเมื่อออกตัวสักขนาดนี้เนี่ยใครล่ะครับที่จะเสนอชื่อแข่งหมอชลน่านกล้าล่ะครับ ก็ไม่ต้องไปเดาอะไรกันอีกแล้วนะครับเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยก็คือแพทองธารชินวัตรแค่ชื่อเดียวเท่านั้นนะครับแต่เอาละ กว่าจะถึงเวลานั้นเนี่ยก็ต้องหาวิธีการเก็บเอาไว้ไม่ให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยช้ำเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่ประเทศไทยเนี่ยจะมีนายกรัฐมนตรีหญิง คนที่สองถัดจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรแถมยังนามสกุลเดียวกันซะด้วยนะครับ และก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับว่านายกจากตระกูลชินวัตรต้องหนีคดีไปต่างประเทศตามสองคนที่หนีไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่อุ๊งอิ๊งเนี่ย ยังมีเวลาเตรียมตัวได้นานกว่ายิ่งลักษณ์นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ายิ่งลักษณ์สร้างปรากฏการณ์หาเสียงสี่สิบเก้าวัน ได้เป็นนายก แต่ข้อเสียคือหลังจากเป็นนายกแล้วเนี่ย มันกลวงฮะ ถึงจะกลวงยิ่งลักษณ์ก็ยังได้เป็นนายกถึงสองปีกับอีกสองร้อยเจ็ดสิบห้าวันด้วยกันซึ่งแน่นอนนะครับว่าทักษิณเนี่ยถอดบทเรียนจากยิ่งลักษณ์เอามาแล้วเพื่อมาขับเคลื่อนอุ๊งอิ๊งต่อ การเปิดตัวลูกสาวเป็นระยะระยะก็คือการสร้างความมั่นใจว่าเที่ยวนี้เนี่ยน่าจะอยู่ยาวกว่าเก่าแต่ แต่มีคำถามครับ คำถามนี่คือทักษิณเนี่ยมีแรงจูงใจอะไรถึงได้บงการอยู่เบื้องหลังพรรคเพื่อไทยซึ่งเงื่อนไขเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับ อยากจะกลับบ้านเท่ๆอย่างนั้นแหละครับ ทักษิณไม่มีทางกลับมาติดคุกนะครับเพราะไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องไปอยู่ในคุกเลยแม้แต่วินาทีเดียวและถ้าหากคิดว่าคุกเป็นทางรอดก็กลับมานานแล้วนะครับแต่นี่ไม่ใช่ครับ วันนี้ทักษิณเริ่มเล่นไพ่หลายหน้ามากขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่พูดกันในก๊วนแคร์คิดเคลื่อนไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ทักษิณมาอย่างนี้ครับ เศรษฐกิจล้มเหลวประเทศล้มเหลวเทคโนโลยีเนี่ยมาแรงแต่ก็ไม่มีอะไรเลย แล้วเด็กไม่รู้เด็กไม่เข้าใจก็คิดว่าต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่า ปฏิรูประบอบประชาธิปไตยด้วยการแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยจะดีกว่ายกตัวอย่าง รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีมากซึ่งผมเองก็ไม่ได้ร่างนะครับแต่ว่าผมใช้ผมรู้ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองต่อการบริหารประเทศแล้วจะได้รัฐบาลที่ดีวันนี้ เราได้รัฐบาลที่รูปแบบการมาเนี่ยมันไม่ดีแล้วยังไม่เก่งอีกต่างหากแล้วยังคอร์รัปชันอีกต่างหากตามโลกก็ไม่ทันไม่สนใจจะตามโลกทำให้เด็กเนี่ยไม่มีอนาคตเด็กก็ไปโทษว่าเกี่ยวกับสถาบันความจริงแล้วมันไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเพราะว่าผมอยู่ตั้งแต่เป็นนักธุรกิจจนกระทั่งร่ำรวยมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรี ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อตอนอายุห้าสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเห็นหมดแล้วก็ผ่านมาหมดทุกอย่าง ผมทำงานมาหกปีใกล้เจ้านายที่สุดผมถวายงานให้พระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันตั้งแต่ผมยังเป็นนักธุรกิจเพราะฉะนั้นผมรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากมีอนาคตที่ดีเนี่ยต้องได้รัฐบาลที่มีความสามารถในการบริหารแล้วก็มีวิสัยทัศน์มีผู้นำที่กล้าตัดสินใจ นี่แหละครับทักษิณว่าไว้อย่างนี้นะครับ แล้วคิดว่ายังไงกันล่ะครับ ทักษิณเนี่ยวางหมากต่างจากเมื่อก่อนที่ส่งยิ่งลักษณ์เป็นนายกอย่างสิ้นเชิง การต่อสู้เพื่อกลับเข้าสู่อำนาจในครั้งนั้นเนี่ยนะครับถ้าจำกันได้ทักษิณเนี่ยใช้มวลชนเสื้อแดงเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันแล้วก็เปิดปฏิบัติการเผาบ้านเผาเมืองขึ้นมา มีเรื่องจาบจ้วงสถาบันเบื้องสูงออกเป็นระยะระยะทั้งจากทักษิณเองและก็จากมวลชนคนเสื้อแดงแต่ครั้งนี้หลายเรื่องครับทักษิณไม่อาจแก้ไขอะไรได้อีกแล้วนั่นก็คือเรื่องการคอร์รัปชันในช่วงที่ระบอบทักษิณครองอำนาจอยู่ มีคนในเครือข่ายทักษิณเนี่ยติดคุกแล้วก็หนีคดีเป็นจำนวนมาก ที่เพิ่งจะเปลี่ยนสถานะเป็นนักโทษชายล่าสุดก็คือวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในยุครัฐบาลทักษิณซึ่งศาลพิพากษาจำคุก เก้าสิบเก้า ปีคดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทร แล้วก็ยังมีบุญทรงเตรุยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จำคุก สี่สิบเจ็ด ปี ภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์จำคุก สามสิบหก ปีจากคดีทุจริตจำนำข้าวด้วยกันทั้งคู่ สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจำได้ใช่ไหมครับจำคุกสองปีนะครับคดีคืนพาสปอร์ตให้กับทักษิณ แล้วก็ยังมียงยุทธวิชัยดิษฐ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ก็จำคุกสองปีเหมือนกันคดีที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ที่ธรณีสงฆ์นั่นเอง สุรพงษ์สืบวงลีครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที คุกหนึ่งปีครับคดีแก้สัญญาสัมปทานโทรคมนาคมเอื้อประโยชน์ให้กับชินคอป ชูชีพหาญสวัสดิ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วิทยาเทียนทองอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจำคุกคนละหกปีคดีทุจริตจัดซื้อปุ๋ยอินทรีย์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ยังมีวิโรจน์นวลแข อดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยและพวกนะครับจำคุกสิบแปดปีคดีปล่อยกู้ให้กับบริษัทในเครือของกฤษดามหานคร วราเทพรัตนากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจำคุกสองปีครับคดีทุจริตหวยบนดิน ศาลรอลงอาญา และก็มีประชามารีนนท์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจำคุกสิบสองปีคดีทุจริตจัดซื้อเรือและรถดับเพลิงของกรุงเทพมหานครแต่หนีไปต่างประเทศครับ มีเบญจาหลุยเจริญอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจำคุกสองปีคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ช่วยเหลือคนในตระกูลชินวัตรเลี่ยงภาษีสมัยที่รับราชการอยู่กรมสรรพากรทั้งหมดนี่แหละครับ ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ทักษิณเนี่ยแก้ไม่ได้ และอุ๊งอิ๊งเองจะต้องถูกจับตามองนะครับว่าจะเปิดศักราชใหม่แห่งการคอร์รัปชันเพิ่มหรือไม่ นี่แหละครับถึงได้บอกว่าลูกไม้เนี่ยคงจะหล่นไม่ไกลต้นหรอกครับ